สวัสดีครับ อยู่กับผม Cha Chao Doi ครับท่านผู้ชม เมื่อวานนะ เรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราก็แวะไปหาเพื่อนเนาะ ไม่ใช่ไปหาเพื่อน พอดีว่าที่บ้านเราฝนตกทั้งวันเนาะ แล้วก็ไม่มีแบตด้วยนะ เราก็เลยไปที่บ้านเพื่อนไปชาร์จแบต แล้วก็ไปถ่ายยูทูบครับ ตอนนี้เราก็มีแบตนะครับ พอดีว่าเราผ่านน้ำตกนะท่านผู้ชม เราไปดูกันว่าน้ำตกอะไร ไปดูกัน น้ำตกแม่ระเมิงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โห น้ำป่าไหลหลากครับท่านผู้ชม